รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้า เช้าวันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครมาฝากคุณผู้ชมค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องโถงอาคารเมตตาธรรมศูนย์หัวใจและไต ดร.สุธาสินีนิติสาครินทร์ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครได้จัดงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง ปีนายเกษมเกษมปัญญา อดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งและอดีตประธานแผนกคดีพาณิชย์และเศรษฐกิจในศาลฎีกาโดยมีพระธรรมวชิรคุณาธารเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบสาม รูปเจริญพระพุทธมนต์และฉันภัตตาหารเพลโดยมีแขกผู้มีเกียรติที่ให้ความเคารพนับถือเดินทางมาร่วมงานและร่วมกันทำบุญบริจาคเงินสนับสนุนโครงการต่างๆให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ นายเกษมเกษมปัญญาซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องชายของพระธรรมวชิรคุณาธารเป็นบุคคลอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้มีคุณูปการบำรุงพระพุทธศาสนาและสนับสนุนพันธกิจของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ในโอกาสนี้รายการคิดดีแลนด์ขออนุโมทนาบุญกับนายเกษมเกษมปัญญาและทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผม ซึ่ง ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่คุณพ่อคุณแม่ได้ให้กำเนิดมา จากเด็กน้อยๆเป็นผู้ใหญ่ ได้เล่าเรียนศึกษา จากโรงเรียนเทศบาลใกล้ๆบ้านคือโรงเรียนวัดลาดบัวขาว ชั้นมัธยมก็ก้าวสู่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม จากนั้นก็ ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในคณะนิติศาสตร์ จบการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผมรับราชการ มาทั้งหมด สี่สิบหก ปี อยู่ในตำแหน่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สาม ปี พนักงานอัยการ หนึ่ง ปี เป็นผู้พิพากษาทั้งหมด สี่สิบสอง ปี เบ็ดเสร็จแล้วถือว่ารับใช้ราชการมาตลอด มีความภาคภูมิใจที่ว่า จบการศึกษาไม่เคยรับ งานของเอกชน จบการศึกษาแล้ว ก็ทำราชการมาตลอด จนท้ายที่สุดเมื่อเกษียณอายุได้สองปีที่ผ่านมา ก็มีความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ มีหลายๆคนชวนไปเป็นที่ปรึกษาก็ปฏิเสธนะ ทุกวันนี้รักษาสุขภาพ นะสุขภาพจิต สุขภาพกาย แล้วก็จัดงานวันนี้ขึ้นโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพี่ชายนะ ท่านให้ความเมตตา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีการเลี้ยงพระ ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม รูป เจริญพุทธมนต์ตั้งแต่เวลา สิบจุดสามศูนย์ น.เหตุที่มาจัดที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนื่องจากเป็นอาคารที่พระเดชพระคุณได้ทรงอุปถัมภ์ ได้อุปถัมภ์เพิ่งเปิดทำการเมื่อปลายเดือน กุมภาพันธ์ปีนี้ สถานที่โอโถงสะดวกสบาย และผมก็มีความมุ่งมั่นว่า เพื่อนฝูง ตั้งแต่เด็กจนโตนะระดับโรงเรียนประถม มัธยมมหาวิทยาลัย รวมทั้งที่ทำงานเก่า รวมทั้งอบรมหลักสูตรต่างๆ มีหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลักสูตรบยศ รุ่นสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลักสูตรสถาบันพระปกเกล้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ก็มาเรียนหลักสูตรสำคัญอีกอันหนึ่งของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คือหลักสูตรสื่อสุขภาพ เชิญเพื่อนๆทุกคนก็มาร่วมงานมากบ้างน้อยบ้าง ข้อสำคัญคือว่า ผมตั้งความมุ่งมั่นว่า ของขวัญต่างๆนานาของงดขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานนี้บริจาคให้แก่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ กองทุนของโรงพยาบาลเพื่อที่จะสร้างเครื่องมือแพทย์เวชกรรม เพื่อเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สาธารณะ ขณะเดียวกัน ก็มาแสดงความยินดีนะกลุ่มต่างๆเยอะแยะเลยครับอย่างเช่น ชมรมนักธุรกิจโชคดี วิเทศ ไทยจีน แล้วก็บริษัทต่างๆที่รู้จักคุ้นเคยเคารพนับถือผมก็ได้มาร่วมงานนะ ในการดูแลสุขภาพร่างกายนี้ ทุกคนทุกชีวิตก็ต้องอาศัยโรงพยาบาลเป็นหลัก ผมก็ถือว่าอยู่ใกล้ชิดกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โรงพยาบาลนี้ก่อกำเนิดตั้งปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะเปิดทำการเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพิ่งฉลองครบ ยี่สิบห้า ปี เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เองนะ พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรคุณาธาร เป็นองค์อุปถัมภ์มาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน เป็นเป็นโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งยังต้องต้องการที่จะรับการบริจาคต่างๆนานาจากผู้มีจิตศรัทธานะเพราะปัจจุบันนี้ คนไข้ ทั่วๆไปเนี่ยยังทุกข์ยากลำบากอีกเยอะ การที่มาทำบุญอายุวัฒนมงคลครบหกรอบวันนี้ จุดประสงค์ก็จะให้หลายๆท่านได้ร่วมบุญ ผมเป็นสะพานบุญเป็นสื่อให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันบริจาค สร้างเครื่องมือแพทย์เวชกรรมทางการแพทย์ทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สาธารณะ เพื่อประโยชน์แก่ผู้ทุกข์ยากทุกๆคน ท้ายที่สุดนี้เนี่ย ผมขอกราบอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ได้ร่วมบริจาควันนี้ ทั้งที่มาปรากฏตัวและไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้เนี่ย มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความปรารถนาครอบครัวมีความสุข สุขกายสุขใจมีอายุยืนยาวตลอดไป
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพโครงการต่างๆของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ